สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ J&N Family นะครับสำหรับวันนี้มาดูหลังจากวันนี้นะครับ ฝนเพิ่งจะตกมาเมื่อสักพักนี้นะครับ ระดับน้ำก็ ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ พอชุ่มฉ่ำ ก็วันนี้จะพามาดูอัปเดตนะครับ ต้นไม้ที่เราปลูกไว้นะครับ ว่ามีความคืบหน้า ไปถึงไหนแล้วนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็จะพามาดูนะครับ ต้นไม้ที่เราเพาะเอาไว้นะครับ แล้วก็เพิ่งจะมาปลูกเมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นต้นผักสาบนะครับ ก็จะขุด หลุมแล้วก็ปลูกเอาไว้นะครับ วันนี้จะทำเพิงเอาไว้นะครับ ก็คือ กางสแลมให้นะครับ ก็จะมาดูความคืบหน้าว่าต้นสูงแค่ไหนแล้ว ก็ต้นก็จะสูงประมาณนี้นะครับ พื้นก็จะแฉะหน่อยเดิน ขี้โคลน นี่นะครับ ต้นผักสาบ ก็ จะลงไปประมาณ 1 2 3 4 5 6 7 7 ต้นนะครับ ตรงนี้ แล้วก็จะมีที่ยังไม่ลงดินนะครับ อยู่กระถางหนึ่ง ก็จะไต่แล้วนะครับตรงนี้ ก็เดี๋ยวรออีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวก็จะลง หลุมเลยนะครับตัวนี้ รู้สึกว่าจะมี ยอดเลื้อยออกมานะครับ ต้นนี้น่าจะลงหลุมแล้วก็พร้อมที่จะไต่ขึ้นได้เลย นี่ก็พร้อมนะครับทำสแลมแล้วก็ จะให้เลื้อยขึ้นข้างบนเลยนะครับสำหรับผักสาบ ส่วนมุมนี้นะครับก็จะเป็นต้นกล้าที่เราเพาะเอาไว้นะครับ ก็จะมี ต้นชะเอมนะครับ มะกรูด แล้วก็จะมี ต้นอัญชันนะครับ นี่ครับ ต้นมะม่วง นี่ก็จะเป็นต้นอ่อนของเพกานะครับ ที่เพาะไว้ประมาณ 3-4 ต้นนะครับ อันนี้มีใครรู้จักไหมครับว่าต้นอะไร นี่ ปักเติ้วนะครับ ปักเติ้วขาว ยอดขาวนะครับ รสชาติก็จะไปเปรี้ยวนะครับมักขึ้นแถวแถบอีสานนะครับต้นนี้ก็ซื้อมาจาก ไอ สวน ต้นไม้นะครับ ก็จะมีมะละกอนะครับ นี่ต้นเงาะนะครับ เพิ่งลงได้ประมาณ 2 อาทิตย์ ก็ตรงนี้ก็จะทดลองปลูกดูก่อนนะครับว่า จะได้ผลดียังไง เดี๋ยวจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับสำหรับต้นเงาะ ก็วันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับ